เทรดมาตั้งนานยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีค่ะ ต้องบอกว่าความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงค่ะ มีแต่ความสำเร็จเท่านั้นค่ะทุกคน ถ้าวันนี้คุณยังเทรดแล้วไม่ได้กำไรนะคะ เดี๋ยวฟังคลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะโค้ชแพมมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ และก็จะมาบอกทิศทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ ระหว่างทางค่ะแน่นอนวันนี้คุณมาเจอโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดและที่สำคัญค่ะ ช่วยให้ลูกศิษย์และก็เทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะ ประสบความสำเร็จไปกับโค้ชแพมด้วยนะคะ ต้องบอกว่าค่ะก่อนที่จะมาเป็นโค้ชแพมในวันนี้ค่ะโค้ชแพมต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ ประมาณ 2 ปีกว่าเลยนะคะ ทุกคน เพราะสมัยก่อนค่ะเมื่อ 8 ปีที่แล้วค่ะ คนสำเร็จจะน้อยมาก ไม่มีวิธีการเทรด ไม่มีเทคนิคการเทรด และไม่มีวิธีการใด ๆ ที่จะบอกว่าทำแบบนี้ได้กำไรทำแบบนี้ไม่ได้กำไรนะคะ น้อยมากๆทุกคน ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าโค้ชแพมใช้ระยะเวลาเรียนรู้ฝึกฝนทำแล้วทำเล่านะคะ แพ้บ้างล้างพอร์ตบ้าง ตีหนึ่งตีสองตีสี่ยังนั่งดูกราฟ เพราะอยากรู้ว่ากราฟมันจะไปไหนยังไงทำไมมันไม่ลงสักที และที่สำคัญทำไมมันไม่ขึ้นสักที เราเปิดหน้า buy เราก็อยากให้มันขึ้น เราเปิดหน้า sell เราก็อยากให้มันลง แต่ราคาของเรานั้นนะคะ buy บนดอยค่ะ แล้วก็ sell ที่เหวค่ะ นั่นคือโค้ชแพมในอดีตค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณเป็นเหมือนโค้ชแพมในอดีต และวันนี้คุณเห็นโค้ชแพมในปัจจุบัน โค้ชแพมกำลังจะบอกคุณว่า ตอนนี้คุณคือโค้ชแพมในอดีตคนนั้นค่ะ และอนาคตอันใกล้นี้คุณจะเป็นโค้ชแพมในปัจจุบัน คือคนที่ประสบความสำเร็จและสามารถอ่านกราฟได้ทุก time frame ค่ะ ดังนั้นระหว่างทางที่เรากำลังจะเทรด และก็ที่เรากำลังเรียนรู้เรื่องของการเทรดแน่นอนค่ะ มันจะต้องเรียนรู้ทั้งเทคนิควิธีการและที่สำคัญค่ะ มันจะประกอบด้วยการตัดสินใจค่ะเทรดเดอร์ การที่ท่านจะตัดสินใจได้ดี ท่านจะต้องเข้าใจได้ด้วยตัวเองค่ะ ระหว่างที่ท่านร่ำเรียนขอให้จำท่าเทรดต่างๆไว้ ให้เขียนไว้เลยแต่ละวัน pattern day เป็นแบบนี้ day มีแรง buy ลักษณะของกราฟที่เป็นแบบนี้ให้ buy จุดไหน กราฟจะวิ่งมาประมาณไหน แล้ววิ่งไปที่ area ไหนนะคะ เช่นวันนี้เทรดหน้า buy ค่ะ ให้สังเกตว่ากราฟมารับต่ำสุดเท่าไหร่ เช่นรับ M5 รับ M15 รับ M30 หรือมารับ H1 แล้วเขียน short note ไว้นะคะ แล้วกราฟมันระหว่างนั้นกราฟ buy แล้วมันไปปิดที่ไหนราคาสูงสุดคือเท่าไหร่ area แนวต้านอยู่ตรงไหน ซึ่งตรงนั้นแหละค่ะ ต้องบอกว่าโค้ชแพมเป็นคนที่เก็บข้อมูลมาทุกอย่าง ตอนแพ้ทำไมถึงแพ้ ตอนชนะทำไมถึงชนะ เก็บข้อมูลมาทุกอย่างค่ะ จนมาเป็นระบบการเทรดที่สอนทุกคน และที่ถ่ายทอดให้กับทุกคน และที่สำคัญวิธีการเหล่านี้ทำกำไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถรู้ได้เลยว่าวันนี้กราฟไม่หลุดราคานี้ยังไงก็ขึ้น กล้าวางไม้กล้าวางหลอดเพราะโค้ชแพมจำท่าเทรดเหล่านั้นได้แน่นอนในอดีต โค้ชแพมแพ้กราฟมาแล้วค่ะ จึงจำท่าเทรดได้ เช่นวันนี้กราฟอยู่แนวต้าน H4 H4 ทำ PA sell รอบแรก แต่กราฟไม่ลง เพราะ pattern ของ Day มันคือการขึ้น ดังนั้นวันนี้โค้ชแพมจึงเลือกเปิดหน้า buy และที่สำคัญวางไม้วางหลอดแบบไม่เกรงใจใครรู้ว่ากราฟขึ้นแน่นอน ถ้ากราฟทรงนี้นะคะ จึงทำให้โค้ชแพมสามารถทำกำไรได้ค่ะ นั่นแหละค่ะโค้ชแพมนะคะในอดีตก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่ล้มเหลวแล้วเอามาเป็นกำไรในวันนี้ ถ้าวันนี้คุณแพ้ขอให้คุณเรียนรู้มันจดจำท่าเทรดต่างๆไว้ แล้วคุณเอาไปทำกำไรในครั้งหน้า วันนั้นที่โค้ชแพมแพ้อาจจะแพ้หลักร้อยแพ้หลักพัน แต่วันนี้โค้ชแพมสามารถทำกำไรต่อวันได้วันละล้าน เขาเรียกว่าเอาคืนแบบจุกๆกันเลยทีเดียว ณ เวลานั้นเรากำลังเรียนรู้เรากำลังฝึกหัด แต่ณเวลานี้เราคือมืออาชีพในการเทรดทองคำโค้ชแพมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ คุณทุกคนก็สามารถทำได้และที่สำคัญคุณทำได้มากกว่าโค้ชแพมนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงค่ะ มีแต่ความสำเร็จที่ถาวรรอคุณอยู่ข้างหน้า เป็นกำลังใจให้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ